สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีนะคะ เราเชิญชมด้านในกันได้เลยค่ะ อันนี้คือเป็นชั้นที่1นะคะ อันนี้เป็นมุมบรรณารักษ์ค่ะ เราชมบรรยากาศรอบๆได้เลยนะคะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศชั้นที่2ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นบรรยากาศชั้นที่3ค่ะ เราลองเดินชมบรรยากาศด้านในได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นมุมผลไม้ประจำจังหวัดนครปฐมเรานะคะ อันนี้ก็จะมีสาระความรู้ต่างๆ ที่บรรยายอยู่ของจังหวัดนครปฐมเรานะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศทั่วๆไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็นมุมผลไม้ของเราก็จะมีส้มโอ มีมะม่วง มีมะพร้าว มีชมพู่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือข้าวหลามหวานมันของจังหวัดนครปฐมเราค่ะ